สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น อตอนนี้ลูกค้าได้ซื้อมาให้ผมติดตั้งนะครับ ก็คือ ต้องเช็คอุปกรณ์นะครับว่ามันครบหรือเปล่า รุ่นนี้เป็นของฮิตาชินะครับ สี่พันห้าร้อย วัตต์ อ่ะ ทีนี้ก่อนอื่นเลย เราต้องไปเช็คดูก่อนว่า จุดที่เราติดตั้งเนี่ย เป็นยังไง ปุ๊บอ่าทีเนี้ยช่างไฟที่ทำบ้านเนี่ย ทิ้งสายมาให้ละเนาะ ทิ้งสายมาให้ละ โอเคก่อนอื่นนะก่อนอื่นเลยเราต้องเช็คเลยนะครับว่ามีไฟหรือเปล่า อ่ะไฟไม่มีนะครับ โอเคทีนี้เรามาติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นกันเลยครับผม ครับผมอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี สว่านเจาะปูนครับผม แล้วก็ไอ้พุก เนาะพุกพลาสติกแล้วก็น็อตครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นก็คือมีค้อน ทีนี้ช่างกำลังติดตั้งนะครับ ก็คือวัดให้ได้ระยะครับผม แล้วก็มาร์กจุดไว้
ไอ้ช่องรูนี่เนาะ
ตอนนี้ผม mark แล้วนะครับ mark แล้วก็เจาะ เจาะ เจาะยังไงไม่ให้มันแตกนะครับ เมื่อเจาะเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราเจาะเจาะรูตรงกระเบื้องนะครับเจาะรูตรงกระเบื้องผมแนะนำว่าการเจาะรูเนี่ยเราใช้สว่าน ใช้สว่านอะปรับเป็น ให้มันหมุนฟรีไปก่อน เนาะแล้วก็ทำเป็นรูเสร็จแล้วเราก็ ปรับมาเป็นหัวกระแทกอย่างเดิม ก็คือมันจะไม่ได้แตกกระเบื้อง กระเบื้องจะไม่แตกนะครับ ครับจากนั้นเราก็เอาเครื่องทำน้ำอุ่นมาใส่เลย ครับผม ในเมื่อเรา ติด เครื่องทำน้ำอุ่น กับผนังแล้วนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูว่าสายไฟเนี่ย สายมันมีสามเส้นเนาะสามเส้น ก็คือถ้ามาตรฐานการไฟฟ้า ก็คือเส้นสีน้ำตาลก็คือจะเป็นไฟ เส้นสีฟ้าจะเป็นเส้นไม่มีไฟหรือเส้นนิวตัน เส้นสีเขียวคือเส้นกาว ครับผม อ่าเราก็มาดูที่ตรงเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์อ่าบางรุ่นจะเขียนไว้บางรุ่นก็จะไม่เขียนไว้ แล้วก็ดูว่า อ่าถ้าเกิดว่าคำว่าเป็นเส้นไฟเนี่ยก็คือเส้นลาย ลายจะเป็นสัญลักษณ์ตัว L รุ่นนี้ไม่มีนะครับแต่เราก็ดูว่า อ่า ถ้าไม่มีเราดูว่าคอยมันจะต้องไปเลี้ยงที่ตรงหม้อต้มครับ อ่าสายสายเส้นไฟก็คือเข้าตัว L นะครับ แล้วก็สีฟ้า เส้นสีฟ้าคือเส้นนิวตันก็คือเอาเข้าอีกข้างหนึ่ง แล้วก็สายดินสายดินเขาจะเขียนไว้ตรงนี้เป็นรูปสัญลักษณ์ เป็นรูปสัญลักษณ์อ่าเป็นรูปสัญลักษณ์สายดินนะครับเป็นสายสีเขียวเนาะ ครับเดี๋ยวเราก็เอามา เข้าไปจำรวมกัน ครับผม
ตึกชวนทีไร
ครับผม อ่าเมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับเราต่อเสร็จแล้วพยายามขันให้แน่นนะครับ ในเมื่อถ้ามันอ่าถ้ามันไม่แน่นเนี่ยมันจะเวลาเราเปิดใช้ไปเนี่ยมัน มันจะทำให้หัวขั้วของเบรกเกอร์เนี่ย มันจะละลายเนาะสายดินอีกสายดินนี่คือต้อง ต้องติดอ่าต้องติดกับสายดินเลยนะครับเพราะว่า ต้องต้องแน่นด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเบรกเกอร์ข้างในส่วนมากเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่มี อ่าที่เป็นชนิดกันดูดอยู่แล้ว นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ สัญลักษณ์กันดูดไว้เนาะ โอเคทีนี้เราก็มาติด ติดสาย สาย ไอสายฝักบัวนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ว่า อ่า outlet กับ inlet นะครับหมายถึงว่าน้ำเข้ากับน้ำออกเนาะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเนาะ โอเคครับจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็
ได้สิใช้นั่นก็เลย
ไอ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นก๊อกน้ำเนาะเป็นวาล์วน้ำอ่าเราก็ต่อเข้า ที่คำว่า in นะครับ แล้วก็เอาก็คือออกมาจากฝักบัว
ผมไม่
เนาะ
ขาว
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับผม